พามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ในสวนของน้าหลวง น้าหลวงได้ปลูกมะนาวเอาไว้ มะนาวตอนกิ่ง ปลูกง่ายครับ ลูกก็ออกไว น่าสนใจมากๆ สำหรับคนที่จะปลูกไว้กินที่บ้านสักสองสามต้นนะครับ แค่ตอนกิ่งแล้วก็หาพันธุ์ที่ดีมาปลูกนะครับ กล้วยก็จะทำให้เครือใหญ่นะครับ มะนาวก็ดก ต้นเตี้ยนะครับ เพราะว่ากิ่งของเขา เขาจะไม่สูง เวลาตอนกิ่ง ก็พามาดูตัวช่วยนะครับ ที่ทำให้กล้วยของเราเครือใหญ่ <coughs> นี่ครับ พระเอกของเรื่อง อุงนะครับ ภาษาใต้ หรือว่าชันโรงภาษากลางครับ เหมาะแก่สวนผลไม้นะครับ น่าจะมีเลี้ยงไว้ในสวน แล้วเขาจะผสมเกสรได้ดีมากๆ เลี้ยงง่าย รายได้ดี ถ้าจะจับเงินแสนก็ไม่ยากนะครับ จะเลี้ยงชันโรง <coughs> เพราะราคาตกลังละ 1,000 กว่านะครับ สำหรับที่ลังที่แน่นๆ นะครับ <coughs> พวก สามารถขายเป็นลังนะครับ ลังก็ 1,000 กว่า สามารถขายขี้ชันนะครับ ขี้ชันกิโลละ 1,000 ไข่นางพญาก็ใบละ 100 นะครับ น้ำผึ้งก็กิโลละ 1,000 กว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ในสวนเราจะปลูกพวกกล้วย พวกมะพร้าวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูแลไม่เยอะ ปลูกทิ้งไว้ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะครับ ใส่ปุ๋ยบ้าง ตัดหญ้าบ้าง หญ้าที่ตัดมีประโยชน์มากนะครับ จะพาไปไว้ใต้โคนมะพร้าว จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ มีไนโตรเจนสูง ช่วยให้มะพร้าว ต้นเขียวนะครับ เพราะว่าเขามีไนโตรเจน สามารถ ปลูก ผสมผสาน โดยใช้ชันโรงเป็นตัวผสม เกสรได้ดีมากๆครับ